ท่านครับ ช่วยทบทวนภาพรวมอีกสักครั้งหนึ่งครับว่าภาพรวมที่เราจะช่วยเหลือแรงงานและผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบมีรายละเอียดอย่างไรครับท่านฮะ
เอาแยกภาพของกระทรวงแรงงานก่อนนะฮะเรื่องมองภาพเป็นทีละภาพนะฮะ
ค่ะ
กระทรวงแรงงานก็คือว่าในหลักการของการว่างงาน จากเหตุสุดวิสัยจากโรคระบาด กระทรวงแรงงานดูแล 50% ของฐานเงินเดือนไม่เกิน 15,000 บาทนะฮะ
ค่ะ
ครับ
เช่นเงินเดือน 15,000 บาทเดือนหนึ่งถ้าหยุดก็จ่ายสูงสุดไม่เกิน 7,500 ถูกไหมครับต่อคนนะ
ครับ
ค่ะ
ครับ ในส่วนนี้ผู้ที่ได้รับผลกระทบตามคำสั่งศบคนะครับซึ่งคำสั่งที่แล้วเราก็ดูแลนะฮะวันนี้คำสั่งที่แล้วถ้ายังกระทบอยู่ยังต้องหยุดอยู่ เราก็ยังดูแลอยู่คำสั่ง25คำสั่งของคำสั่งที่25คือคำสั่งใหม่อีก1 เดือนเนี่ยเราก็เป็นการดูแลเพิ่มถูกไหมครับ
ครับ
ค่ะ
ในส่วนนี้เราดูแลอยู่แล้วเช่น อย่างเงี้ยแคมป์คนงานที่อยู่ในระบบประกันสังคมจะมี ประมาณอยู่ในกทมอยู่ 80,000 กว่าคน เราก็จ่าย ใน 80,000 กว่าคนเนี่ย เราก็จ่าย 50% นะครับ1 เดือน นะครับแต่สิ่งที่รัฐบาลโดยพณท่านนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ได้เพิ่มเติม ให้กับลูกจ้าง ในหลักการที่ประชุมกันนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องรอสรุปเข้าสู่มติครม.นะครับ
ครับ
อันนี้ผมเล่าหลักการบรรยากาศให้ทราบก่อนว่าหนึ่งอย่างเช่นคนงานได้จากผมจากกระทรวงแรงงาน
ค่ะ
50% แล้ว
ค่ะ
ในตัวนี้จะมีหลักฐานร่องรอยในระบบประกันสังคม ท่านนายกรัฐมนตรีรัฐบาลก็จะสมทบ top up ให้ 2,000 ต่อคน นะครับ
ฮะ
ก็จะได้เป็นสมมุติว่า 15,000 ได้ครึ่งหนึ่ง 7,500 เดือนหนึ่ง
ครับ
ก็จะได้ 2,000 เป็น 9,500 ถูกไหมครับ
อ่า
ค่ะ
ครับ
แยกเงินของรัฐบาลที่ท่านนายกช่วย 2,000 แล้วก็ของกองทุนประกันสังคมครึ่งหนึ่งนะครับส่วนนายจ้างเนี่ยซึ่งไม่เคยที่ผ่านมาเนี่ยเข้าใจว่านายจ้างลำบากท่านนายกก็พยายามหามาตรการต่างๆแต่ผมเรียนนะครับต้องขอความเป็นธรรมนะคุณทรงพลว่าการที่เราจะดูแล อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย ผมเรียนคุณทรงพลว่าเราข้อมูลต่างๆที่เรามีเนี่ยเราก็อยู่บนฐานข้อมูลของความเป็นจริงเช่นประกันสังคมเนี่ย คุณทรงพลมีบริษัทขึ้นทะเบียนประกันสังคมไว้ก็มีร่องรอยในการรู้ว่าลูกจ้างกี่คนรู้ว่าทำอาชีพอะไร
ค่ะ
นะฮะ ไอ้ส่วนนี้เราดูแลได้เพราะเราปริ้นจากระบบเราซอสข้อมูลออกมาแยก ธุรกิจได้แม้กระทั่งร้านอาหาร บริการสปา ก่อสร้างเราแยกหมดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น การที่จะดูแลนายจ้างเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย เราก็ดูแลในระบบพอดูแลในระบบเช่นร้านอาหารที่มีผลกระทบ คุณทรงพลมีลูกน้องสัก10 คน ผมก็รู้ว่ามีความกระทบต้องจ่ายเงินลูกน้องแต่โอเคณวันนี้ไม่ต้องจ่ายผมจ่ายช่วย 50% แต่คุณทรงพลก็ต้องบอกว่า
ครับ
50% เด็กมันอยู่ไม่ได้เดี๋ยวมันก็หนีหมดคุณทรงพลก็ต้องจ่ายสมทบไปช่วยเพื่อหล่อเลี้ยงให้เขาอยู่กับเรา
ฮะ
สิ่งนี้คือสิ่งค่าใช้จ่ายที่รัฐบาลเล็งเห็นนะครับแต่ข้อมูลเนี่ยในระบบการสังคมเรามี ครั้งนี้ท่านนายกก็เลย ซ้อนข้อมูล ผู้ประกอบการที่ผลกระทบ ในระยะเวลา1 เดือนเนี่ย มีเท่าไหร่ แล้วก็มันจะรวมถึงครั้งที่แล้วด้วยคำสั่งที่แล้วซึ่งยังไม่จบหรือว่ายังไม่เลิกเนี่ยหรือยังปฏิบัติการค้าธุรกิจได้ไม่เป็นปกติเนี่ย รวมแล้วประมาณ 600,000 รวมแล้วเจ้าของกิจการประมาณ 30,000 กว่ากิจการนะครับ6 จังหวัดนะครับ
ค่ะ
30,000 กว่ากิจการมีลูกจ้างผู้ประกันตนในระบบอยู่ประมาณ 600,000 ต้นๆนะครับซึ่งเป็นคนไทย นะฮะ แล้วก็คนต่างด้าวอีกประมาณ 6-7 หมื่นคน รวมแล้วประมาณเกือบ 700,000 คนนะครับ ในส่วนเนี้ยท่านนายกก็มองว่า เจ้าของกิจการ ที่จะช่วยให้เขาอยู่ได้เนี่ย เพราะเขาต้อง เติมเงินให้กับลูกจ้างที่ได้รับแค่ครึ่งหนึ่งอะฮะ
ครับ
ก็เลยออกมาเป็นมาตรการว่าให้หัวละ 3,000 เช่นคุณสมพงษ์มีลูกน้อง10
อืม
คน
ค่ะ
ก็จะได้รับเดือนเนี้ย 30,000 นะฮะคูณด้วย
อืม
3,000 แต่แล้วสูงสุดไม่เกิน200 คนเช่น SME เนี่ยมีประมาณ200 คน นะครับเราก็ตัดแก๊ปที่ SME ว่า200 คนก็คือ คุณทรงพลก็มีลูกน้องอยู่200 คนหรือ180 คนก็คูณด้วย 3,000 เข้าไป
ครับ
ถ้า200 คนก็ได้ 600,000 สูงสุดถูกไหมครับ
ครับ
ค่ะ
แต่ธุรกิจของคุณ พิธีกรอีกท่านขอโทษนะครับ
ค่ะ
ถ้าสมมติ
ครับ
500 คน
อ่า
นะครับเป็นธุรกิจใหญ่หน่อยแต่ต้องหยุดด้วยเป็นก่อสร้างใหญ่ถูกไหม
ค่ะ
ครับ
แต่จะได้แค่200 คนตัดแก๊ปเท่ากับ SME สูงสุดนะฮะ ก็จะได้เท่ากันคือ
อืม
600,000
ครับ
ค่ะ
ครับก็ถ้า
นี่คือมาตรการที่ออกมาเพิ่มเติมนะฮะของรัฐบาล
ครับ ครับคือเท่ากับว่าตอนนี้ถ้าเกิดลูกจ้างเนี่ยจะได้เงินก็คือจะได้เงิน2กระเป๋า2ทางทางแรกก็คือว่าครึ่งหนึ่งของเงินเดือนแต่ไม่เกิน7,500อันนี้เป็นกระเป๋าซ้ายกระเป๋าขวาก็
ค่ะ
ครับ
คือรัฐบาลสมทบให้อีก2,000อันนี้คือสำหรับลูกจ้างแต่ถ้านายจ้างเนี่ยก็คือนับเป็นจำนวนหัวของลูกจ้าง
หัวเลย
ค่ะ
หัวละ3,000
คิดเป็นราย
แต่ไม่เกิน 200
ครับ
หัว
คน
ค่ะ
แต่ลูกจ้างต้องที่ได้ 2,000 ต้องเป็น สัญชาติไทยนะครับต้องเรียนตรงนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นส่วนของเงินกู้เงินของรัฐบาลที่เป็นเงินกู้เป็นส่วนของประเทศไทย
อ๋อ ครับ อืม
ค่ะ
ครับ
นะฮะแต่ในส่วนของนายจ้างไม่เป็นไรเพราะว่าเราดูแลนายจ้าง นะฮะ
อ่า
ค่ะ
ครับ
ท่านคะในส่วนของคนที่ไม่ได้อยู่ในระบบประกันสังคมล่ะคะที่ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันตรงนี้จะมีแนวทางในการเยียวยายังไงคะ
นี่คือในสิ่งที่เรากำลังถกเถียงกันเมื่อวานซึ่งนานมากคือถ้าทุกคนอยู่ในระบบมันจบง่ายมากฮะแต่พอไม่อยู่ในระบบเช่น คุณพิธีกรมีบริษัท มีลูกจ้าง 2-3 คน
ค่ะ
แต่ไม่เข้าสู่ระบบเลยเนี่ยจริงๆเนี่ยถ้าพูดตรงๆก็คือผิดกฎหมาย ถูกไหมครับ
ค่ะ
ครับ
คือไม่ยอมเอาเข้าอ่ะแต่วันนี้โอเคเราให้โอกาสก็คือ เอาเข้าสู่ระบบการสังคมซะ เข้าสู่ระบบประกันสังคมตามกฎหมายซะ เขาก็จะได้ลูกจ้างก็จะได้ลูกจ้างจะได้ 2,000 เท่านั้นเพราะว่าเพิ่งเข้ามา ในส่วนของประกันสังคมเนี่ยมันจะมีเกณฑ์ว่าต้องชำระ6เดือนภายใน15เดือนถึงจะได้สิทธิ์
ฮะ
50% นึกออกไหมฮะ
ค่ะ
ครับ
มันมีเกณฑ์ของพรบประกันสังคมอยู่อะครับตรงส่วนนี้
อืม
แต่ในส่วนนายจ้างก็จะได้ 3,000 รัฐบาล ส่วนที่รัฐบาลดูแลเนี่ยถ้าคุณเพิ่งเข้ารัฐบาลก็พร้อมที่ดูแลนะครับ ผมอยากจะเรียกร้องให้ธุรกิจ ที่ไม่ได้เข้าประกันสังคมเนี่ยเข้าสู่ประกันสังคมเถอะเพราะว่าประกันสังคมไม่ได้เกี่ยวเรื่องภาษีเลยครับเขาดูแค่ว่าคุณจ้างงานกี่คนแล้วฐานการจ้างงานเนี่ยจ้างราคาเท่าไหร่เท่านั้นเองถูกครับ
ค่ะ
ครับ ถ้าแบบนี้คนที่ไม่ได้อยู่ในระบบประกันสังคมวันนี้ไปขึ้นเข้าสู่ทะเบียนระบบประกันสังคมแล้วเขาจะได้เงินเยียวยาไหมครับ ทั้งนายจ้างและลูกจ้าง
จะได้เงินเฉพาะส่วนที่รัฐบาลดูแล
คือ 2,000 บาท
นะฮะ
ใช่ไหมครับ
ในส่วน 2,000 บาทของลูกจ้างได้แต่ในส่วนของ ลูกนายจ้างก็จะได้นะฮะแต่ส่วนของกระทรวงแรงงานของ ประกันสังคมอ่ะ
อืม
มันผิดพรบมันไม่ได้พรบมันกำหนดไว้ว่าต้องชำระ6เดือนภายใน15เดือนนะครับ
ครับ อืมครับ
ค่ะ
ก็สำหรับผู้ที่ไม่ได้อยู่ในระบบประกันตนของระบบประกันสังคมวันนี้คุณไปขึ้นเป็นระบบประกันสังคมปุ๊บเนี่ยสิ่งที่ลูกจ้างจะได้คือ2,000จากรัฐ นะครับ2,000จากรัฐ
ครับ
แล้วก็ถ้านายจ้างก็คือ3,000บาทต่อลูกจ้าง1คนอันนี้ก็คือสิ่งที่ท่านจะได้ถ้าท่านไม่ได้อยู่ในระบบประกันสังคมนะครับ
ครับ
ค่ะ
คำถามต่อไปพอพูดทุกอย่างแล้วมาตรการอะไรต่างๆแล้วเราดีหมดเลยครับ การที่จะไปเข้าสู่คือผมจะได้เงินตรงนี้ผมต้องทำยังไงบ้าง
คือเอาเงินก้อนแรกก่อนของประกันสังคม
ครับ
ก็ ถ้าคนที่จ่ายประกันสังคมอยู่แล้วจะรู้ว่าระบบหลังบ้านคือ e-service หรือรู้จักกับเขตประกันสังคมเนี่ยก็ประสานได้เลยในการที่จะยื่นเอกสารในการให้ลูกจ้างกรอก แบบฟอร์มในการ เขาเรียกแบบฟอร์ม e-service แล้ว
ค่ะ
ครับ
ให้นายจ้างเซ็นรับรองว่าหยุดจริงตามคำสั่งเราก็เอาคำสั่งมาประกบดูว่าหยุดจริงเราก็จ่ายเข้าบัญชีได้แต่แคมป์คนงานเนี่ยเราจะจ่ายเป็นเงินสดให้ที่เราบอกเลยฮะ
ค่ะ
ครับ
อันนี้แยกประเด็นของกระทรวงแรงงาน
ฮะ
ส่วนของที่รัฐบาลดูแล ตอนนี้มันอยู่ในขั้นตอนที่เข้าครม.เรากำลังต้องคุยกันต่อเนื่องว่า เราจะเอาวิธีไหนเช่น รัฐบาลมีตัวเลขจาก จ่ายตามประกันสังคมเพราะประกันสังคมจะเป็นด่านหน้าในการคำนวณ ว่าใครเข้าเกณฑ์ไม่เข้าเกณฑ์ถูกไหมครับ
ค่ะ
ครับ
ตรงส่วนนี้ก็อาจจะเป็นไม่ได้ที่ รัฐบาลอาจจะให้ประกันสังคมโอน top up เข้าไปแทนอะไรเงี้ย
อืม
ค่ะแล้ว
นะครับ
ค่ะแล้วคาดว่าจะเริ่มที่จะแจกเงินเยียวยาให้กับผู้ที่รับผลกระทบนี่ประมาณเมื่อไหร่คะท่านคะ
ผมคิดว่า อันนี้ผมคาดการณ์ต้องพอดีผมก็ประสานกับทาง เลขาสภาพัฒน์อยู่นะครับแล้วก็ทางท่านรองนายกสุพัฒนพงศ์ว่าคือมันน่าจะ
ครับ
เข้าครม.ก็สมมุติเข้าครม.เอกสารทำเรียบร้อยเข้าครม.มันก็ต้องย้อนหลังจากวันที่ปิดถูกไหมครับจากคำสั่งถูกไหมฮะ
ครับ
ค่ะ
ฮะ
น่าจะประมาณนั้นนะครับ
อืม
ปิดเดือนหนึ่งก็จ่ายเดือนหนึ่งอะไรเงี้ยครับนะ
ครับ
ของพวกนี้มันอยู่ในคำสั่งอยู่แล้วครับนะฮะ
อืมครับเอ๊ะวันนี้มีประชุมครมมีเรื่องนี้เข้าไหมครับ
ค่ะ
เพราะมันผมว่าขั้นตอนการที่จะนำเรื่องพวกนี้เข้ามันต้องผ่านอนุกลั่นกรองอะไรต่างๆแล้วมันไม่ได้ว่าชุมเสร็จแล้วเข้าได้เลยนะเพราะ
อ๋อ ครับ
ค่ะ
ว่าที่บางคนบอกว่ารัฐบาล ประกาศอะไรมาทำไมไม่คิดผมเรียนตรงๆว่าท่านนายกรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีแล้วก็ที่ประชุมคิดทั้งหมดแล้ว แต่มันยังทำ มันทำเลยไม่ได้มันต้องผ่านอนุต่างๆแล้วเกิดตัวเลขที่ผมเรียนคุณทรงพลว่า
ครับ
ก็ตัวเลขทุกคนไม่ได้เข้าสู่ระบบการสังคมเวลาจะเอาข้อมูลซ้อนไปเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันก็ได้แต่ข้อมูลในระบบถูกไหมครับ
ครับ
แต่เวลาร้านค้าทั่วไปไม่เข้าก็โวยขึ้นมาว่าทำไมไม่ช่วยพวกเขา ไม่เข้าสู่ระบบก็คุณต้องเข้าสู่ระบบให้มันถูกต้องมันได้มีร่องรอยหลักฐานในการที่จะแก้ปัญหาให้ถูกไหมครับ
ครับ
ค่ะ
อืมครับที่ท่านรัฐ
คือบางครั้งมันต้องเห็นใจซึ่งกันและกันนะครับ
ครับที่ท่านรัฐมนตรีบอกว่าจะจ่ายสดเลยเนี่ยก็คือ50%ของเงินเดือนค่าจ้างตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ในส่วนของแคมป์คนงานครับที่เราตกลงกับสมาคมไว้แต่ว่าอันนี้ทั้งนั้นทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องอยู่ที่สมาคม
อืม อืม
อยู่ที่บริษัทต่างๆในก่อสร้างว่าเขาสะดวกไม่สะดวกตรงนั้นแต่เราพยายามจะทำแบบนั้นแต่เราจะไปแคมป์แล้วเช็คชื่อ
อ่า
เช็คตัวอยู่ไม่อยู่แต่วันนี้ถ้าตรงนี้ถ้าจะไม่ต้องทำแล้วคุณสมบูรณ์เพราะว่า
ครับ
ผมเชิญนายกสมาคมอุตสาหกรรมก่อสร้างไทยคุณลิซ่าเนี่ย
อ่าฮะ
สมาชิกทั้งหมดมาประชุมหมดแล้ว
ครับ
เขามีมาตรการเข้มข้นในการไม่ให้ลูกน้องเขาออกอยู่แล้วตอนนี้นะ
ค่ะ
อ่า
เพราะเขาก็ไม่อยากเสียลูกน้องไปแล้วเรียกกลับมาทำงานเดี๋ยวมันไม่มาอะไรเงี้ยเขาบอกเงี้ย
อืม
คือวิธีการบริหารของก่อสร้างเขาคิดอย่างนี้ด้วย
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของท่านนายกรัฐมนตรีทางฝ่ายความมั่นคงก็มีทหารตำรวจเทศกิจ เฝ้าตามจุดแคมป์ทุกแคมป์อยู่แล้ว500กว่าแคมป์นะครับตอนนี้
อืม
ค่ะ
นะฮะ เมื่อวานผมก็ให้กระทรวงแรงงานไปสำรวจแล้วก็ถ่ายรูปมาส่งอยู่ดูเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ
อืมครับ
ส่วนอาหารการกินก็ ในส่วนนี้ทางบริษัทต่างๆที่มาประชุมก็รับปากว่าจะดูแลถ้ามีตกหล่นเดี๋ยวกระทรวงแรงงานกำลังรวบรวมของอยู่นะครับเดี๋ยวจะส่งไปที่สมาคมอุตสาหกรรมไทยให้ก่อสร้างไทย ก็รวบรวมของมาได้เยอะแล้วครับจากคนที่จะช่วยกันนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็เอาไปส่งให้แล้วในส่วนหนึ่งเนี่ย
อืม ครับ
เราก็มีแนวคิดที่เราจะทำอะไรให้กับคนงานอยู่ให้ได้ภายในระยะเวลา ช่วงที่หยุดงานนะครับ
ครับเอ๊ะมีคนตั้งข้อสังเกตบอกว่าที่บอกว่าจะจ่ายสดเนี่ยนะครับเขาบอกว่าเอ๊ะไม่กลัวรั่วไหลเลยครับถ้าจ่ายเป็นแบงค์พันจ่ายเป็นอะไรพวกนี้เรื่องของการทำบัญชีรายครับ
เพราะผมจ่ายอย่างนี้ผมเรียนให้ทราบนะฮะว่าหนึ่งการจ่ายเงินสดเนี่ยเราไม่ได้จ่ายทีเป็นก้อนใหญ่เราติ๊กชื่อมุดในกอแล้วจ่าย5
ครับ ครับ
วันครั้งเพราะคนงานเหล่านี้เขาต้องใช้เงินสดทุกวัน
ครับ
นะฮะหรือเงินเข้าบัญชีเขาก็ได้แล้วแต่เขาจะเลือกแต่ว่าการจ่ายเงินสดเนี่ยเช่น นายก เราติ๊กชื่อวันนี้มานายขอไม่มาแล้วก็กาเอ็กแต่การที่มาไม่มาเนี่ยนายจ้างต้องเซ็นรับรองต่อหน้ากันนะฮะ
ค่ะ
ฮะ
นะครับ แล้วถึงเวลาเงินเราถือมาเนี่ยก็ให้นายจ้างจ่ายให้ต่อหน้าลูกจ้างเซ็นต่อหน้าคือให้ถึงกับมือก็แค่นั้นเองฮะเพราะจริงๆแล้วการจ่ายเงินเนี่ยมันอยู่ที่ว่านายจ้างและลูกจ้างรับรองซึ่งกันและกันด้วยนะครับ
อืม อืมครับ
ค่ะ
แล้วเรามีรายชื่อหมดนะครับไม่ต้องกลัวเพราะว่าการที่เราจะจ่ายเงินได้อย่างที่บอกต้องมีประกันสังคม6
มี
เดือนใน15 เดือน
ครับ
นะฮะ
ค่ะท่านคะมีคำถามจากทางบ้านค่ะบอกว่าการยื่นเรื่องเนี่ยจะต้องมีนายจ้างรับรองชื่อแต่ที่ผ่านมาเนี่ยนายจ้างไม่รับรองให้ค่ะแล้วก็ใช้ระยะเวลานานตรงนี้จะแก้ปัญหายังไงคะ
ตรงนี้มันเป็นสิ่งที่นายจ้างกับลูกจ้างนะครับผมเรียนตรงๆ
อืม
แต่ผมเองก็แจ้งมาได้ก็พยายามจะทำความเข้าใจกับนายจ้างให้ คือนายจ้างไม่รับรองเช่นนายจ้างบอกให้ระหว่างหยุดนี่คุณไม่ห้ามไปไหนนะคุณต้องอยู่แคมป์นะแต่คุณไม่ไปบัตรตามเขาก็ไม่เซ็นให้ถูกไหมครับ
อืม
คือบางครั้งมันก็ต้องระหว่างนายจ้างกับลูกจ้างนายจ้างก็ต้องเซ็นยินยอมว่าโอเคบริษัทเขาหยุดจริงตามคำสั่งสบค อันนี้มันก็จบแต่ถ้าเจอนายจ้างที่แบบอาจจะมีเงื่อนไขเพิ่มเติม คือไม่เซ็นให้มันก็ไปไม่ได้เพราะว่าระเบียบมันต้องให้นายจ้างเซ็นรับรองด้วยครับ
อืมครับเอ๊ะ
แต่เราประสานเรามาที่ได้เราที่เราได้ เราก็ต้องทำความเข้าใจให้ครับในส่วนนี้นะฮะ
ครับ
ค่ะ
ครับเรื่องของกิจการก่อสร้างเนี่ยนะครับก็สอบถามกันมาเหมือนกันบอกว่าเอ๊ะถ้าอย่างนี้ก็ได้เฉพาะนายจ้างแล้วก็คนงานเท่านั้นหรือสถาปนิกคนคุมงานเนี่ยจะได้ไหมครับ
ก็ถ้าเขาโดนติดอยู่ที่นายจ้าง
ครับ
รับรองว่าเขาให้หยุด
อืม
เช่นสถาปนิกเขียนแบบอยู่ในไซต์นี้ก่อสร้างโปรเจกต์นี้ก็หยุดได้
ครับ
ก็นายจ้างก็รับรองมาด้วยถูกไหมครับ
ฮะ ครับ
คือเราเป็นสิ่งที่เรามีเกณฑ์แล้วต้องให้นายจ้างรับรองด้วยนะฮะ
ฮะ ครับ
คือเราไม่ได้ลงลึกขนาดนั้นเราลงลึกว่าเป็นธุรกิจที่กระทบนะฮะ
ฮะ
ตามคำสั่งนะฮะ
อืมครับไอ้ธุรกิจที่กระทบนี่ก็คือธุรกิจก่อสร้างนี่จะเล็กจะใหญ่ต่อเติมบ้านอะไรพวกนี้คือได้หมดเลยใช่ไหมฮะที่ถ้าอยู่ในระบบประกันสังคม
ค่ะ
ถ้าอยู่ระบบการสังคมเช่นตอนนี้คือหลักๆที่เขาสั่งเนี่ย สั่งคือปิดไซต์ก่อสร้าง
ครับ
นะครับสั่งปิดแคมป์คนงานนะครับส่วนสมมุติว่า ก่อสร้างซึ่งอยู่ในระบบการสังคมเล็กๆเนี่ย ถ้าเขาเป็น subcontract เขาหยุดก็ต้องจ่ายเขาอะฮะถูกไหมครับ
ครับ
ค่ะ
อืมครับเอ๊ะพอเรื่องของการชดเชยการเยียวยาเนี่ยโอเคเราเข้าใจกันแล้วว่าจะมีการชดเชยเยียวยาแบบนี้แล้วก็เรื่องของการไปตรวจในแคมป์คนงานตรวจโควิดแล้วก็การเยียวยาการฉีดวัคซีนอะไรพวก
ค่ะ
ใช่ใช่
นี้ทำกันยังไงบ้างฮะ
คือสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราคุยกับทางสมาคมอุตสาหกรรมไทยได้จบแล้วก็ไปแนวทางเดียวกันได้เนี่ยคือเป้าหมายเดียวกันเลยคือว่า สิ่งหนึ่งที่ทุกคนมองหรือทีม ผู้เชี่ยวชาญต่างๆก็ต้องวิเคราะห์ว่าคือคนงานเนี่ยเวลาพักอาศัยอยู่ชายขอบกทม หรือพักอาศัยอยู่ปทุมนนทบุรีเนี่ย จะต้องเคลื่อนคนเนี่ยวันหนึ่งหลายหมื่นคนเข้ากทมเข้ามาทำงาน ระหว่างทางที่เดินทางเนี่ยรูทเดินทางเนี่ยอาจจะมีแวะตลาดนัดแวะเซเว่นโทษทีแวะมินิมาร์ทต่างๆ
ค่ะ
ก็ทำให้การควบคุมรูทเดินทางมันยากแล้วก็โรคระบาดโควิดเนี่ยตัวเลขระบาดมันขึ้นสูงทีมแพทย์ทีมพยาบาลเขาก็มีความรู้สึกว่า เขาก็หนักอะครับในบุคลากรทางการแพทย์เลยเตียงรักษาเลยเขาก็มีความรู้สึกเขาเสนอรัฐบาลมา เราในฐานะ ผู้ปฏิบัติท่านนายกรัฐมนตรีก็สั่งการว่า นั้นก็ลองดูอันไหนที่เป็นประเด็นเพื่อให้แพทย์พยาบาลบุคลากร มีพละกำลังในการที่จะสู้ เพื่อพี่น้องประชาชนเนี่ยเราก็หยุดตรงนี้ก็ได้หยุดแล้วชดเชยเอานะฮะ ก็ในส่วนที่พูดเนี่ยฮะคือว่า คือเมื่อกี้ที่ถามผมเรื่องแคมป์คนงานใช่ไหมการเคลื่อนย้ายคนใช่ไหม
ค่ะ
ครับเรื่องของการฉีดวัคซีนแล้วก็การตรวจโควิดล่ะครับเราได้มีการทำยังไงกันบ้างฮะ
อ๋อใช่ใช่ ผมก็เลยคุยว่าจุดประสงค์หลักเนี่ย เราก็คุยกับนายกสมาคมคุณลิซ่าว่า
ครับ
เพื่อให้เป็นประเด็นปิดครั้งนี้ให้จบเลย 100% เนี่ย
อ่า
หรือปิดแล้วให้เคลียร์เนี่ย ปิดปุ๊บเดี๋ยวกระทรวงแรงงานจะเซตคนโรงพยาบาลในเครือประกันสังคมเข้าไปตรวจสวอปให้ 100% ทุกแคมป์นะฮะ
ค่ะ
เจอนำไปรักษาไม่เจออยู่กับแคมป์แยกปลาแยกน้ำออกจากกันให้ได้
อืม
หลังจากนั้นก็เอาวัคซีนในม.33 ซึ่งกระทรวงแรงงานได้รับความอนุเคราะห์จากรัฐบาลในการฉีดให้ผู้กันตนก็จะนำไปฉีดในแคมป์ให้เพราะว่ามันไม่กี่ประมาณ 5-6-7 หมื่นโดส 6-7 หมื่นคนเองและจริงๆแล้วคนเหล่านี้เขาก็ลงทะเบียนอยู่ในประกันสังคมแล้วในการที่รอคิวฉีดบังเอิญอย่างเช่นบางบริษัทเช่นอย่างอิตาเลียนไทยเนี่ยเขาฉีดไปหลายพันคนแล้วนะครับเพราะคิว
ครับ
ค่ะ
บังเอิญวันที่เราหยุดเนี่ยเป็นคิวเขาเราก็เลยบอกว่านั้นมาไม่ได้เพราะเราปิดแคมป์แล้วปิดที่อยู่อาศัยแล้วแต่เดี๋ยวเราจะใช้ mobile เข้าไปฉีดในแคมป์ให้รอนิดนึง เราทำเรื่องขอทางสำนักอนามัยกทมอยู่นะครับ
ค่ะท่านคะสำหรับกรณีก่อสร้างบางประเภทเนี่ยทางเทคนิคเขาไม่สามารถหยุดก่อสร้างได้แบบนี้ต้องทำยังไงคะ
อันนี้เป็นเคส by เคสซึ่งทาง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นกทม ก็จะทำเรื่องมาถึงรัฐบาลถึงท่านนายกรัฐมนตรีซึ่งอนุญาตเป็นเคส by เคสเช่นหัวเจาะอุโมงค์อย่างเงี้ยมันหยุดไม่ได้
ครับ
ค่ะ
ตัวเนี้ยนะฮะ
อืม
ตอนนี้เราก็อยู่ในพื้นฐานของความเป็นจริงอะครับนะฮะ
อืมครับเรื่องของการก่อสร้างเนี่ยเราก็ผ่านกันไปแล้วแล้วเรื่องของร้านอาหารล่ะครับเห็นว่าก็มี
ร้านอาหารก็ได้คุยกับทางนายกสมาคมภัตตาคารไทยนะฮะว่าที่ผ่านมาเมื่อคำสั่งก่อนๆเนี่ยที่ห้ามทานเนี่ย
นายกสมาคมภัตตาคารไทย อ่าอ่า ครับ อืม
ห้ามทานร้านอาหารห้ามทานในร้านเนี่ย
ฮะ
เราก็ช่วยในส่วนประกันสังคม 50% ให้กับลูกจ้างทุกคนนะครับ
ครับ
ทั้งที่ที่แรกเลยอาจจะมีการเข้าใจกันผิดคลาดเคลื่อนนะครับว่า เขาไม่ได้หยุดเราจะจ่ายได้ไหมแต่คำสั่งมันคือหยุดเสิร์ฟก็คือเด็กเด็กเสิร์ฟไม่มีงานทำถูกไหมครับ
ฮะ
ค่ะ
เราก็ตีความมาจ่ายเข้าไปมันจ่ายไปเป็นแสนๆคนนะครับที่ผ่านมาในส่วนนี้
อืม
ในส่วนต่อมาคำสั่งนี้ ก็จ่ายเหมือนเดิมช่วยเหลือ 50% กับลูกจ้างเหมือนเดิมแต่มันไม่เพียงพอหรอกเข้าใจ รัฐบาลถึงสมทบให้กับนายจ้างอีก 3,000 ต่อหัว สมทบให้กับลูกจ้างอีก 2,000 ต่อคนถูกไหมครับ
ครับ
ค่ะ
นี่ในส่วนนี้ครับที่ท่านนายกมองแผนการแก้ปัญหาภาพรวมทั้งหมดให้1 เดือนเนี่ยเอา1 เดือนนี้ก่อนนะครับที่ท่านนายกได้สัมภาษณ์ แล้วเดี๋ยวจะขยับ ไปอย่างไรต่อเนี่ยเดี๋ยวรอเวลานิดหนึ่งแต่ระยะเวลานี้เอา1
ครับ
เดือนตรงนี้ก่อนนะครับ
อืมครับนี่ก็คือเรื่องของการเยียวยานะครับคือเบื้องต้นเนี่ย
ค่ะ
กิจการที่ได้รับผลกระทบจากคำสั่งตรงนี้ก็ รับเงินเยียวยากันลูกจ้างเนี่ยก็คือได้เงินเดือนเนี่ย ครึ่งหนึ่งก็แต่ว่าเพดานอยู่ที่ไม่เกิน 7,500 บาทต่อเดือนส่วนรัฐบาลก็สมทบให้อีก 2,000 นะครับอันนี้สำหรับลูกจ้างส่วนนายจ้างเนี่ยก็จะได้เป็น
3,000 บาทต่อหัว
รายหัว รายหัวก็คือลูกจ้างหนึ่งคนได้ 3,000 นะครับอันนี้คือหลักการสำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบแล้วผู้ที่รับผลกระทบนี่ จะเป็น ในพื้นที่จังหวัดไหนอะครับ
เอา6 จังหวัดเช่นกทม
ครับ
นะในคำสั่งกทม
ครับ
ปทุมธานีนนทบุรีสมุทรปราการ
อืม
นครปฐม แล้วก็สมุทรสาคร
ครับ
นะฮะ
คือ6จังหวัดนี้แล้วก็นายจ้างนี่จะต้องไปยื่นเรื่องอะไรก่อนไหมครับต้องเปิดเรื่องเปิดประเด็นก่อนไหมครับถึงจะได้เงินตัวนี้
ก็จริงๆมันอยู่ใน ส่วนของคำสั่งแล้วแหละแต่ระหว่างเนี้ยก็เตรียมตัวเตรียมรอเข้าครม.
ครับ อ่า ครับ
รอเอกสารอะไรให้เป็นการประกาศจากรัฐบาลก่อนดีกว่าครับเพราะว่า
อืม ครับ
ค่ะ
ผมเองที่พูดเนี่ยผม ก็พูดในสิ่งที่ในที่ประชุม
อ่า
ในการหารือนะครับ
ครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น จะมาเป็นตามที่ผมพูดหรือเปล่ามันต้องเข้าสู่คณะรัฐมนตรีนะครับ
ค่ะ
อืมครับ
นะฮะ
ครับนี่ก็คือแนวทางในการเยียวยาพี่น้องประชาชนเบื้องต้นนะครับใน6จังหวัดทั้งผู้ประกอบการแล้วก็ลูกจ้างที่ได้รับผลกระทบนะครับ
คือที่เราออกมาพูดก่อนเนี่ยเพราะว่าสื่อมวลชนถามว่า
ครับ อืม
ค่ะ
ประชุมเรื่องอะไร
ครับ
แล้วมีแนวทางช่วยเหลือยังไง
ครับ
บางครั้งเราก็จำเป็นต้องพูดก่อนเพราะว่าแต่จริงๆถ้าการจะพูดแล้ว 100% เราก็ต้องเข้าครม.ถูกไหมครับ
ค่ะ
ครับ
แต่ที่เราต้องพูดก่อนเนี่ยเพราะมันมีสิ่งหนึ่งที่ท้วงติงก็คนมองแบบทำไมรัฐบาลทำอะไรไม่คิดเลยคิดก่อนทุกคนคิดอีกถูกว่า
ครับ
ค่ะ
คิดหมดนะฮะนายกเขาคิดหมดนะแหละแต่ว่ามันถึงเวลาที่จะพูดได้วันไหนเวลาไหนตัวเลขครบไหมเม็ดเงินใช้เท่าไหร่ถูกไหมครับ
ค่ะ
เราจะบอกว่าถ้าเราบอกว่าเราจะ ขับรถไปกรุงเทพ เราพูดลอยๆได้ไหมเรายังไม่ได้คำนวณเลยเราจะเอาไปทางน้ำทางบกทางเรือ ไม่รู้เลยใช่ไหม บางครั้งมันก็ต้องให้เก็บรายละเอียดให้หมดก่อนเวลาพูดไป
ครับ
นักข่าวสื่อมวลชนถามก็ได้ตอบได้หมดนะครับ
อืม
ค่ะ
ครับ
อ่ะค่ะเอาละค่ะท้ายนี้ท่านมีอะไรจะฝากถึงคุณผู้ฟังทางบ้านไหมคะ
คืออยากจะกราบเรียนพี่น้องผู้ฟังทางบ้านนะครับว่ารัฐบาลนะครับ แก้ปัญหาเรื่องโควิดเนี่ยหนึ่งท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ย กับทีมแก้ปัญหาทั้งหมดเนี่ย มันก็ต้องฟังจากทีมคณะแพทย์ผู้เชี่ยวชาญการเชี่ยวชาญโรคติดต่อ ฟังจากฝ่ายเศรษฐกิจธุรกิจที่จะต้องดำเนินการต่อมันก็ต้อง balance กันให้ได้ว่าจะทำยังไงให้ทีมแพทย์พยาบาลเดินได้ธุรกิจเดินได้บ้างมันไม่มีอะไรที่จะได้ 100% หมดนะครับตอนนี้อยู่ในช่วงของการแก้ปัญหาถูกไหมครับในส่วนผมในกระทรวงแรงงานเนี่ย
ค่ะ
ผมพร้อมที่จะดูแลเต็มที่แล้วก็ รับใช้พี่น้องผู้ใช้แรงงานอย่างเต็มที่อย่างคนในครอบครัวอย่างที่ท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณท่าน สั่งการผมกำชับตลอดทุกนโยบายว่า ต้องดูแลพี่น้องประชาชนผู้ใช้แรงงานอย่างคนในครอบครัวเรานี่คือสิ่งที่กระทรวงแรงงานทุ่มเท ข้าราชการทุกคนทุ่มเทก็ไม่มีเวลาหยุดเหมือนกันคือทุกคนต้องแข่งกับเวลาแข่งกับสถานการณ์ การแก้โรคระบาดคือการแก้เกมเฉพาะหน้า มันไม่ใช่เรื่องเรียนหนังสือ1 บวก 1 เป็น 2นะฮะถ้า1 บวก 1 เป็น 2ให้ใครก็จบได้หมดถูกไหมครับ
ครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะครับ ครับ
ครับครับวันนี้ขอบคุณ
นะครับถ้ากราบเรียนนะครับครับผม
ครับครับวันนี้ขอบคุณท่านสุชาติชมกลิ่นนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานที่มาพูดคุยกันครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ